เอาจิ้นนึ่ง อันนี้กิโลเต้าใดอ้าย
กิโล 500 ครับ
อันนี้สักประมาณเต้าใดครับ จิ้นนี่นะ
จิ้นนี่นะครับ
อันนี้ก็จะเป๋นจิ้นนึ่งน้ำพริกข่านะครับ
ครับ
เต้าใดครับ
3 ขีดครับ
3 ขีด 150 ครับ ครับ เอา 3 ขีดก็ได้ครับ อันนี้จะเป๋นเนื้อแดดเดียวนะครับ อันนี้จะเป๋นต้มแซ่บกับแก๋งอ่อมเนาะ ขายกำ 40 บาทนะครับ เนี่ย ราคาเปิ้นก็จะบอกไว้เลยนะครับ
ซอยไปเลยนะครับ
มีเนื้อแดดเดียวนะครับ
ซอยไปเลยนะครับ
ครับ ซอยเลยก็ได้ครับอ้าย อันนี้จะเป๋นจิ้นนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะน่าจะเป๋นเอ็นเนาะ อันนี้จะเป๋นจิ้นเกลือ อันนี้ขีดเต้าใดครับอ้าย
ขีด 60 ครับผม
ขีด 60 โอ้ งามขนาดเนาะ งามขนาดเลยนะครับทุกคน แล้วก็จะมีหนังนะครับ อันนี้หนัง 20 บาท 50 บาท อันนี้ให้กึ่งโลครับอ้าย
นี่กึ่งโลครับ
50 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นหางวัวนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป๋นเอ็นกีบเนาะ กีบงัวนะครับ อันนั้นก็จะมีเป๋นแบ่งขายนะครับ เฮาจะซื้ออย่างใดก็ได้ แต่อันเนี้ยเอาไปยำใส่พริกลาบนี่เหมาะขนาดนะครับทุกคน อันนี้ก็เป๋นซุปหางวัวเนาะ นี่นะครับ จิ้นเกลืออย่างเหมาะทุกคน ใผใค่อยากนะครับ มาอุดหนุนได้ตี้กาดก้อมนะทุกคนนะ จิ้นนึ่งนะครับ